แยกกับนี้เหมือนกับ992 อนุโลมอนุโลม
เริ่มครับอาจารย์ อ่านครับ
เนี่ยก่อนตั้งองค์ธรรมก็ขีดแค่นี้ นะมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ละมั้งเนี่ย พอจะเอาจริงไม่ทำตามสักที ตามลำดับตามสเต็ป เอามาช่วงบ่าย นะเอาละ <coughs> ทีนี้ก็มาต่อในช่วงบ่าย นะอนุโลมมนัย ฝั่งอนุโลม ปุจฉา ปัจจนิกนัยฝั่งอนุโลมปุจฉาก็แสดงไปแล้วมาฝั่งนี้กระดานนี้ก็จะเป็น อนุโลมนัยแต่เป็นปฏิโลมปุจฉาแล้วก็ปัจจนิกนัย นะของปฏิโลมปุจฉานะเช่นเดียวกันนะ ต่อมานะ เราก็มาดูเลยนะเข้าเนื้อหาเลยว่า หรือว่าเนี่ยหรือว่าเวทนาขันธ์เคยดับ นะเคยดับแก่บุคคลใดเนี่ยเคยดับแก่บุคคลใดในภูมิใดนะ เวเคยดับที่ไหนบ้างอ่ะ
21 กับ 4
21 กับ 4ใช่ไหม เนี่ยเราก็ทำไว้ก่อน อันนี้จะเป็นองค์ธรรมสันนิฐานบทของฝั่งนี้แล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นองค์ธรรม ฝั่งนู้น
ปัจจนิ อนุโลมนา
เนี่ยทำตัวนี้ใหญ่ๆเพราะตัวส่วนนี้เป็นความเข้าใจเป็นความเข้าใจก็เลยต้องทำใหญ่ๆภาพใหญ่ๆดูชัดๆได้ นะส่วนฝั่งนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือ
5 กับ
เนี่ยตัวนี้สำคัญเพราะมันเป็นวิธีคิดอยู่ตรงนี้หาคำตอบนะตรงนี้จะสำคัญ เมื่อได้แล้วเราก็กลับมานี้ ใส่บุคคลไหม ใส่ไหม ใส่เนาะ
4 3 4 4
1 3 1 4
เดี๋ยวย้ายมาตรงนี้ให้ดู ตรงเนี้ยมันก็จะได้เท่าไหร่1 3กำลังเกิดกำลังตายในอารูปใช่ไหม เนี่ยมันก็จะได้อย่างเงี้ย ฝั่งเนี้ยมันก็จะได้อะไร อรผ1ปริในอารูปถูกไหม ใช่ไหมโยมว่า อย่างนี้ใช่ไหมเหมือนกันเขาต้องการตัดใครออกมาเนี่ย
13
เขาต้องการตัดอรหัตผลออกมาว่าพระอรหัตผลมันได้แค่ปรินิพพานอย่างเดียว
แล้ว
นะ
เราจะพิจารณายังไงคะว่าเมื่อไหร่ควรจะ
อันนี้มันเบื้องต้นของการเรียนเขาแยกให้ดู นะก็แยกให้ละเอียดให้ดู จะใช้อย่างนี้ตลอดไปก็ได้ถ้าขยันเขียนนะ เขียนไปไม่ว่าเขียนที่เรียกว่าได้ด้วยยิ่งดี 13กำลังเกิด ในอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของ อรูปปฏิสนธิจิต4เจตสิก30กับอรูปภูมิ4 13กำลังตายในอรูปภูมิที่เรียกว่าภังคณสมังคีของอรูปจุติจิต4เจตสิก30กับอรูปภูมิ4อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในอรูปภูมิที่เรียกว่าภังคณสมังคีของอรูปาวจระจุติจิต4เจตสิก30กับอรูปภูมิ4ละเอียดได้ก็ทำไปเถอะนะมีปัญหาหรอก คนอาจารย์สอนยิ่งชอบโอ้นักเรียนนี่ละเอียดดี นะได้หมดนะสำหรับพระอาจารย์นะ อาจารย์อื่นมีมิติของเขายังไงเราก็ไม่รู้ได้นะแต่สำหรับของพระอาจารย์โอเคได้หมดอย่างนี้ก็เข้าใจอย่างนี้ก็เข้าใจอย่างนี้ก็รู้เรื่องนะประมาณนั้น นะก็ตามหลักสูตรก็แยกตัวนี้เวลาเขารวมก็เลยได้13 14รวมแล้วก็14กำลังเกิดกำลังตายในอรูปกับรูป4ไปเลยนะเหมือนกันกรณีเดียวกันกับปัญจตัวนู้นนะเอาต่อมากลับมาที่เดิมของเรา เป็นสันนิฐานบทก็ถามว่ารูปขันธ์ก็เคยดับไหมอ่ะ
สังสยะ
รูปขันธ์รูปขันธ์ก็เคยไหม รูปขันธ์ก็เคยไหม อันนี้รูปขันธ์เคยไหม
เคย
ในอดีตนะนี่ในอดีตรูปขันธ์เคยอันนี้ในอดีตรูปขันธ์เคยไหม
เคย
เคยถ้าเคยได้กี่บท
สอง
อันนี้แล้วได้แล้วนะสองบท สันนิษฐานกับสังสยะนะสองบทนี้นะแล้วก็ตรงนี้13กำลังเกิดในอดีต รูปขันธ์เคยดับไหมในแต่ละภูมินี่ เนี่ย
เคย
ฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม กำลังตายในอดีตเคยไหมในแต่ละภูมินี่
ไม่
ฉะนั้นได้กี่บท
บทเดียว
มีบทเดียวมีสองบทต้องเป็น
ปริปุณณตัณหา
เป็นสรูปะ
ทัศนวิสัชนาที่มีวิภาค
เห็นไหมได้แล้ว เริ่มง่ายขึ้นหรือยัง องค์ธรรมอยู่ตรงไหนดี อยู่ข้างล่างเนาะ มันจะได้โล่งๆนะ นี่อันนี้บทเดียว วิสัชนาปุริมะโกฏฐาสะ เนี่ยองค์ธรรมอยู่ข้างล่าง นะ จะเอาแบบหนังสือไหมล่ะจะทำให้ เอา13
กำลังเกิด
และ
และ14กำลังตาย
เขาแยกอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่แยกแบบนี้
หืม
4 3
4 3
4 3และกำลังตาย
ฮะ
13กำลังเกิด13กำลังตาย
หน้า
ไม่ใช่ค่ะพูดถึงปัจฉิมะ
หน้า
หนังสือว่าไง
หน้า89
ผลบุคคลสี่ ในหนังสือใช้ผลบุคคลสี่อาจารย์ ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูป
แล้วทำไมอันนี้แยก
เออนั่นไงคะ อาจารย์นะเนี่ยสงสัยทำไมบางครั้งแยกบางครั้งแยก
อ๋อก็บอกแล้วไงใหม่ๆเนี่ยจะทำให้เข้าใจก่อน ให้ละเอียด ให้ละเอียดพอละเอียดแล้วก็ค่อยรวม เหมือนที่พระอาจารย์แสดง31ภูมิให้ดูอะ เข้าใจไหม เหมือนที่พระอาจารย์แสดง31ภูมิให้ดูว่าในอดีตมันเคยดับไม่เคยดับเคยเกิดไม่เคยมันเป็นยังไง พอ แจ้งให้เข้าใจแล้วมันก็สรุปรวมมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมก็ไม่ต้องไปดูรายละเอียดตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งเพราะได้อธิบายเรียบร้อยไปแล้วเพราะเวลาเรารวมองค์ธรรมมาเราก็รวมมาเป็นตัวนี้ไปแล้วเราจึงใช้ตัวนี้ไปเลยนะจากไอ้เบื้องต้นน่ะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันตอนแรกๆเขากระจายพระอรหันต์ไม่ได้เกิดนะพระอรหันต์ตายอย่างเดียวอย่างเงี้ยเขาก็เลยแยกออกมาให้เราดูพอเรารู้แล้ว นะเรารู้แล้วจากตรงนู้นแล้วเขาก็มารวมอย่างนี้เลยว่า13กำลังเกิดกำลังตายในอรูปกับอรูป4ไปเลยนะถ้าเราจะต้องแยก มันได้ ผล4ได้ทั้งเกิดทั้งตายไหมไม่ใช่ผล3ได้เกิดตายแต่พระอรหันต์ได้ตายอย่างเดียวก็เราก็เข้าใจแล้วเราก็อธิบายได้นะใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ยถ้าเราต้องการอธิบาย ก็ประมาณนี้
พระอาจารย์คะแต่ว่าตรงบทเดียวอ่ะเขารวม14กำลังเกิดกำลังตายในอรูปแต่พอมาปัญจเขาก็แยกพระอรหันต์อีก
ก็นั่นแหละ
ก็เลยงงนักศึกษาก็จะต้องงงว่า อ๋อแต่ว่าใน ปัญจอาจจะมีว่าเนื่องจากภพภูมิไม่เท่ากัน
แต่อันนี้ภพภูมิเท่ากัน
ภพภูมิเท่ากัน
นะเอา อันนี้วิภังคบาลีก็คืออรูปานัง
อะรู อะ รูปานัง เตสังตัตถะ
โนจะ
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 อันนี้เขาแยกเหรอเอาแยกให้ ปัจฉิมะเนาะ
ปัจฉิมะ
พระอาจารย์นั้นต้องเป็น114พระอาจารย์ องค์ธรรมมันต้องเป็น14
ไม่เมื่อกี้ว่าจะไม่แยกอรหันต์ข้างล่าง
เพราะว่า
แต่บอกว่าหนังสือไม่แยกก็ใส่สีเข้าไป เอา อันนี้เราจะแยกเราก็แยก
แยกแยกไม่แยกแยกไม่แยกงง
เนี่ย จะไปงงทำไม อยากพูดแยกก็แยกอยากพูดรวมก็รวมก็จบ
อยากแยก
อยากแยกก็แยกอยากรวมก็รวม4 3กำลังเกิดและ
43กำลังเกิดและ44กำลังตาย
4 3กำลังเกิด
อ๋อกำลังเกิดและกำลังตาย
และกำลังตายในปัญจ
ในปัญจ
กับปัญจ21เว้นสุทธวาสภูมิ5
กับปัญจ
นี่อันไหนอันนี้เขาต้องการรู้ว่าอันเนี้ยมันได้21ภูมิเต็ม
แล้วเขาก็มาแยกพระอรหันต์ที
21เว้น5
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นอรผ
อรหันตบุคคล 1ซึ่ง
อรข
ปริ
กำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิกับ
ซึ่งกำลังปรินิพพาน
กับ
ปัญจโวการภูมิ17เว้นสุทธวาสภูมิ5 อบายภูมิ 4
ซึ่งกำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิกับปัญจโวการภูมิ
เดี๋ยวนะ
17
เว้น5 4
เว้น5 4อะไรคะข้อ4
โอ้
ก็นี่ไงสุทธวาสภูมิ5อบายภูมิ4
ยเนาะ
อ๋อค่ะ
ต้องให้เข้าหัวอีก
เข้าใจแล้วค่ะ
เพราะหัวยังไม่ได้คันนะ อันนี้ก็ปะ
ปะกะจะ
ได้แล้วตรงนี้นะ ก็ตัวเต็มอยู่นี่ปัญจโวการานัง นะนี่บาลีอยู่นี่ บทเดียวก็บาลีเต็มอยู่นี่ นะเพราะบนกระดานเนี่ยเขียนเต็มให้แล้วครับปะตัวนี้ก็อยากดูเต็มก็ดูตัวนี้เอา อะตัวนี้เต็มคืออะไรก็ดูตัวนี้เอานะมันอยู่นี่เอาต่อมา5กับ1 5กับ1ไปไหนอีกแล้วแล้วนั่นน่ะ นอนหลับอยู่เหรอ ฮะ อ่ะอันนี้เป็นสันนิษฐานไปเรียบร้อยแล้ว5กับ1เนี่ยต่อมาอันไหนเป็นสันนิษฐานอันไหนเป็นสังสยะ นี่อันนี้สันนิษฐานบทอันไหนเป็นสังสยะ
สังสยบท
เนี่ยเป็นประโยคของเขา ทีนี้ดูว่ารูปขันธ์ก็
ก็ ไม่เคยดับ
ก็ไม่เคยดับ
รูปขันธ์ไม่เคยดับ
ก็ไม่เคยดับนี่อันนี้ปฏิเสธ บทถามว่าไงอ่ะ
เวทนาขันธ์ไม่เคยดับ
นี่แต่
แต่
รูป
รูปขันธ์ เคยดับ
นี่ปฏิเสธบทถามนี่ อันนี้แน่นอนไม่เคยเกิดซ้ำภูมิเดิมใช่ไหม ไม่เคยเกิดซ้ำภูมิเดิมรูปขันธ์ก็ต้องไม่เคยอะไร
ไม่เคยดับ
ได้ทั้งกำลังเกิดและกำลัง ตายไม่ใส่บุคคลแล้วนะดูนู่นเอานะอันนี้ <coughs> กำลังเกิดก็ดีกำลังตายก็ดีนะรูปขันธ์เคยดับใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย
เคยดับ
เคยดับแปลว่าอันนี้ได้กี่บท
บทเดียว
ก็คือเวไม่เคยดับแต่รูปเคยดับเวไม่เคยดับแต่รูปเคยดับ เกิดตายในสุทธาวาสภูมิห้าเวก็ไม่เคยดับรูปก็ไม่เคยดับเห็นไหมก็ได้แล้วนะเป็นบทเดียวเป็นสองบทเนี่ยเห็นไหมที่เขาพยายามเน้นๆเนี่ยก็เวลาเราไปเจริญกรรมฐานหรือเจริญวิปัสสนาก็ทั้งหมดนี้มันก็อยู่กับรูปกับนามใช่ไหมเอ่ยแล้วก็จะเน้นว่าไม่เวลาขณะปฏิบัตินะไม่ให้ยึดติดถึงสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไงเวลาเราทำกรรมฐานเวลาปฏิบัติเจริญวิปัสสนาจริงๆเห็นไหมไปวัดมเหยงมาแล้วเนี่ยใช่ไหมเอ่ยนะก็อันนี้ก็เรียนเพื่อละอะไรละอัตตาตัวตนอะไรพวกนี้ออกมาจากสักกายทิฏฐิ นะ สักกายทิฏฐิศิลปตปรามาสนะฝึกตรงนั้นออกมานะไม่ยึดติดในสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาชื่อนู้นชื่อนี้อะไรต่างๆเพราะทั้งหมดที่เราเรียนมาก็ ตั้งแต่นี้ไปไม่ได้มีในกในขอในคอเลยใช่ไหมเอ่ยมีแต่รูปและนามสภาวะบุคคลนี้แจงเป็นทุหนึ่งสุหนึ่งทวิติปุอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีในกในขอในอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เกี่ยวข้องกับเหตุที่เขาปฏิสนธิอะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันเลย เน้นตรงนั้นนะเวลาเราเรียนน่ะเราต้องการรู้เรื่องของปริยัติฉะนั้นมันก็ไม่ได้หนักเรื่องของภาษาการปริยัติเกี่ยวกับข้อปฏิบัตินะเราก็เน้นหลักสูตรของ ปริยัติให้เข้าใจแค่นั้นเองนะอันนี้ก็ได้แล้วบทเดียวสองบทได้บทเดียวสองบทก็ สรุปเป็น ปริสรุปะตรงอ่ะอันนี้อยู่ข้างบนนี้แหละ ฉะนั้นปุริมะโกฏฐาสะปุริมะโกฏฐาสะนี่เอาอะไรมาแสดง
เอาอาสัน
เอาอาสันเกิดได้เท่าไหร่ตายได้เท่าไหร่ สุหนึ่งกำลังเกิดและ
กำลังตาย
ใน
สัญญสัตต
กับ
กับอสัญญสัตตภูมิหนึ่ง
อาสัญญาสัตตภูมิหนึ่งบาลีว่ายังไง
ยะ ยะโนจะ
อ้าวแค่นี้อ้าวต่อมาปัจฉิมะบ้าง
และกำลังตาย ชิมะ
ปัจฉิมะโกฏฐาสะ
อนาคามิผล
บุคคลหนึ่ง
กำลังเกิดและกำลังตาย ในสุทธาวาสภูมิห้า
เกิดในสุทธาวาสภูมิห้าและกำลังตายสุทธาวาสภูมิสี่
และ กำลังตายในสุทธาวาสภูมิสี่ในอกนิฏฐา พระอรหันตผลบุคคลหนึ่ง
ซึ่ง
ซึ่งกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิห้า เอาไม่มีห้า กับสุทธาวาสภูมิห้า
บาลี
บาลี สุจจะ
เนี่ยประเด็นที่เข้าใจมันจะอยู่ตรงนี้ก็เห็นไหม เนี่ยก็ แล้วก็ ตรงเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้
โนจะ
นี่ นั่นไงเนี่ย หลัก นะแต่ นะเนี้ยแต่รูปขันธ์เคยดับ แก่บุคคลเหล่านั้นเนี่ยอันนี้เวก็ไม่เคยดับรูปก็ไม่เคยดับ นะอย่างเงี้ยแปลอย่างนี้ขึ้นมาอ่ะก็จบแล้ว อ่ะท่องเลยเอาเน้นท่องเลยเอาให้ขึ้นใจแล้วก็ เอาให้ย้ำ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 นะสาวเมืองนนท์จะได้ ใช้ทบทวนนะว่าปากเปล่าได้เลยนะสาวเมืองนนท์
จะได้กินทุเรียนเร็วๆ
<laughs>
อาจารย์ทุเรียนอยู่
ครูทุเรียนอยู่
อาจารย์มา
ขันธยมกะปวัตติวาระนิโรธาวาระอติตาวาระอุปโลกาสาวาระรูปขันธมูละเวทนาขันธมูลียมกะ ปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะยัตถะเวทนาขันโท นิรุชิตถะตัสสะตัถะรูปขันโท นิรุชิตถาติ หรือว่าเวทนาขันธ์ เคยดับแก่บุคคลใด ในภูมิใด รูปขันธ์ก็เคยดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา อารูปานังเตสังตัตถะเวทนาขันโท นิรุชิตถะโนจะเตสังตัตถะรูปขันโท นิรุชิตถะ ปัญจโวกาลานั เตสังตัตถะเวทนาขันโทจะนิรุชิตถะ รูปขันโทจะนิรุชิตถะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอรูปภูมิในภูมินั้นเวทนาขันธ์เคยดับ แต่รูปขันธ์ไม่เคยดับแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิในภูมินั้นเวทนาขันธ์ก็เคยดับรูปขันธ์ก็เคยดับ แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสัตว์ในปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาคณะยะถะเวทนาขันโท นิรุชิตถะเป็นสันนิฐานบทตัสสะตัตถะรูปขันโท นิรุชิตถะเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่ และปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิกับปัญจโวการภูมิ21เว้นสุทธาวาสภูมิห้า พระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งปรินิพพานในปัญจโวการภูมิกับปัญจโวการภูมิ17เว้นสุทธาวาสภูมิห้าอบายภูมิสี่ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปริปุณณปัญหาถามว่าหรือว่าเวทนาขันธ์เคยดับแก่บุคคลใดในภูมิใด รูปขันธ์ก็เคยดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้ด้วยการยกเอาติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้บทเดียวขึ้นไว้ใน ปุริมาโกฏฐาสะมีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าอารูปานังเตสังตัตถะเวทนาขันโท นิรุชิตะโนจะเตสังตัตถะรูปขันโท นิรุชิตะแล้วทรงยกเอาปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิกับปัญจโวการภูมิ21เว้นสุทธาวาสภูมิ5พระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิกับปัญจโวการภูมิ17เว้นสุทธาวาสภูมิ5อบายภูมิ4ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้ทั้งสองขึ้นไว้ในปัจฉิมโกฏฐาสะไม่มีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าปัญจโวการานังเตสังตัตถะเวทนาขันโทจะนิรุชิตะรูปขันโทจะนิรุชิตะ คำวิสัชนาในปฏิโลมปุจฉานี้เป็นสรูปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยตรง ขันธยมกะปวัติวาระนิโรธวาระอตีตวาระปัจจนิกนัยอุปโลกาสวาระรูปขันธมูละเวทนาขันธมูลียมกะ
ปฏิโลมปุจฉา
ยัสสะวาระยัตถะเวทนาขันโทนานิรุชิตะตัสสะตัตถะรูปขันโท นานิรุชิตถาติ หรือว่าเวทนาขันธ์ไม่เคยดับแก่บุคคลใดในภูมิใดรูปขันธ์ก็ไม่เคยดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา อาสัญญาสัตตานังเตสังตัตถะเวทนาขันโท นานิรุชิตถะโนจะเตสังตัตถะรูปขันโท นานิรุชิตถะ สุทธาวาสานังเตสังตัตถะเวทนาขันโทจะนานิรุชิตถะรูปขันโทจะนานิรุชิตถะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิ ในภูมินั้นเวทนาขันธ์ไม่เคยดับ แต่รูปขันธ์เคยดับแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในสุทธาวาสภูมิ ในภูมินั้น เวทนาขันธ์ก็ไม่เคยดับ รูปขันธ์ก็ไม่เคยดับ แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏาสะในปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะยะถะเวทนาขันโท นะนิรุชิถะเป็นสันนิฐานบทตัสสะตัตถะรูปขันโท นะนิรุชิถะเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง และพระอนาคามีบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิห้าและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิสี่เว้นอกนิฏฐาภูมิ พระอรหันตบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิห้าสุทธาวาสภูมิห้า องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น ฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปริปุณณปัญหา ถามว่าหรือว่าเวทนาขันธ์ไม่เคยดับแก่บุคคลใดในภูมิใด รูปขันธ์ก็ไม่เคยดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้ด้วยการยกเอาสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้บทเดียว ขึ้นไว้ในปุริมโกฏาสะมีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่า อสัญญาสัตตานังเปสังตัตถะเวทนาขันโท นานิรุชิถะโนจะเปสังตัตถะรูปขันโท นานิรุชิถะแล้วทรงยกเอาพระอนาคา คนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิห้า และกำลังตายในสุทธาวาสภูมิสี่เว้นอกนิฏฐาภูมิพระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิห้าสุทธาวาสภูมิห้า ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้ทั้งสองขึ้นไว้ในปัจฉิมโกฏฐาสะไม่มีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าสุทธาวาสานังเตสังตัตถะเวทนาขันโทจะ นานิรุชิตถะรูป
ลืม
ขันโทจะ นานิรุชิตถะ
ว่าลืมอะไร
คำวิสัชนาในปฏิโลมปุจฉานี้เป็นสรูปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยตรง
ช่วยกันลบเขียนนานๆเดี๋ยววันนี้เอาให้จบ
การสอง
การสอง
เดินหน้า